วิเคราะห์บอลคืนนี้ประจำวันที่ 10 มีนาคม 2567 แล้วก็สวัสดีพี่น้องนักลงทุนทุกท่านครับ อยู่กับผมเช่นเดิมครับกับจิ๊กโก๋กาบอลครับ อยู่กับค่ำคืนของวันอาทิตย์ครับ วันนี้ฟุตบอลหลายคู่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ มีทั้งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษดาร์บี้แมตช์นี่คู่นี้ต้องดูให้ได้นะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์กันนั้นนะครับ เราไปสู่ผลบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนครับ ไปดูกันได้เลยครับ เราไปสู่ผลบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันนะครับ กับค่ำคืนวันที่ 9 มีนาคม 67 ครับ คู่ที่ 1 ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับเอเวอร์ตันครับ คู่นี้เราให้ต่อไปที่เจ้าบ้านครับ อย่างแมนยูราคาครึ่งควบลูกครับ และเมื่อคืนครับแมนยูก็ไม่ทำให้ผิดหวังได้ 2 จุดโทษจากมาคัสเลดฟอร์ดกับบรูโน่เฟอร์นันเดสครับทำให้แมนยูเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันได้ 2-0 คู่นี้เราไปต่อก็กินเต็มนะครับ คู่ที่ 2 ครับบาเยิร์นมิวนิกพบไมน์05นะครับ เมื่อคืนนี้บาเยิร์นมิวนิกก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ เมื่อคืนเราก็ให้ต่อไปที่ราคาลูกครึ่งควบ2ครับ เมื่อคืนบาเยิร์นเปิดบ้านถล่มเละเทะเลยครับ8-1 คู่นี้ต่อก็กินเต็มนะครับ คู่ที่ 3 ครับวูฟแฮมตันพบฟูแล่มครับ คู่นี้เราให้ไปที่สกอร์สูงราคา 2.5 นะครับ เมื่อคืนนี้วูฟแฮมตันมาเล่นเกมในช่วงท้ายครับ เปิดบ้านเอาชนะฟูแล่มไปได้2-1 คู่นี้เราไปสูง คู่นี้ก็กินเต็มนะครับ คู่ที่ 4 กาดิสเปิดบ้านพบกับแอตเลติโกมาดริดครับ คู่นี้เราให้ไปอยู่ที่ต่อนะครับ อย่างแอตเลติโกมาดริดราคาครึ่งควบลูกครับ เมื่อคืนนี้เป็นทางด้านกาดิสนะครับ เปิดบ้านเอาชนะแอตมาดริดไปได้2-0 เกมเยือนแอตมาดริดในช่วงนี้ตามไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับแอตมาดริดคู่นี้เราไปต่อก็เสียเต็มกันไปนะครับ คู่ที่ 5 ครับโบโลญญาเปิดบ้านพบอินเตอร์มิลาน คู่นี้เราให้ไปที่สกอร์สูงราคา 2.25 นะครับ เมื่อคืนนี้โบโลญญากับอินเตอร์มิลานสู้อย่างสนุกนะครับ ทั้ง 2 ทีมมีโอกาสจบพอๆกัน แล้วเป็นทางด้านอินเตอร์ครับบุกไปชนะโบโลญญาได้1-0 คู่นี้เราไปสูงก็เสียกันไปนะครับ และคู่สุดท้ายครับคิโรนาเปิดบ้านพบโอซาซูน่าคู่นี้เราให้ต่อไปที่เจ้าบ้านอย่างคิโรนาราคา 1 ลูกนะครับ แล้วจบเกมนะครับเป็นทางด้านคิโรนาก็เอาเปิดบ้านเอาชนะโอซาซูน่าไปได้2-0 คู่นี้ต่อคิโรนาก็กินเต็มกันไปนะครับ นี่ก็เป็นสรุปผลทั้งหมดสำหรับค่ำคืนของวันเสาร์ที่ 9 มีนานะครับสำหรับวันนี้นะครับวันอาทิตย์ยังมีฟุตบอลหลายคู่ที่น่าสนใจนะครับ วันนี้จิโกเลือกคู่ไหนมาวิเคราะห์บ้างไปดูกันได้เลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับไปดูลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านต้อนรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับซูเปอร์บิ๊กแมตช์นะคู่นี้นะราคาต่อรองอยู่ทีมเยือนนะแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกมาต่อที่ราคาปอนะสูงต่ำราคา 3 ลูกนะครับลิเวอร์พูลตอนนี้อยู่อันดับ 1 ของตารางนะ win rate ในบ้านพวกเขามี 84.6% เลย win rate ในบ้านของลิเวอร์พูลสูงถึง 84.6% เลยนะเกมในบ้านเนี่ย13 เกม ชนะ 11 เสมอ 2 ไม่เคยแพ้ยิง 37 เสีย 11 นะ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้อยู่อันดับ 2 ของตารางนะ win rate นอกบ้านอยู่ที่ 69.2% เกมเยือน 13 เกมชนะ 9 เสมอ 1 แพ้ 3 ยิง 28 เสีย 15 นะครับ Head to Head คู่นี้เจอมา 10 นัดหลังสุดเนี่ยเจ้าบ้านชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 3 ทำกำไร 60 เกมสูงอยู่ที่ 70% Head to Head เจอกันช่วงหลังเนี่ยสูสีกันนะครับ แต่ภาพรวมการทำกำไรเป็นทางด้านลิเวอร์พูลทำกำไรได้มากกว่าทำกำไรได้ถึง 6 เกมเลยนะครับ จาก 10 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะ สูงต่ำก็ถือว่าโอเคนะ สูงต่ำถึง 7 นัดเลยจาก 10 เกม ส่วนผลงานลิเวอร์พูลในการเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้ในบ้านนะครับ เจอมา 9 นัดหลังสุดในบ้านลิเวอร์พูลนะพวกเขาชนะได้ 5 เสมอ 3 แพ้ 1 ทำกำไร 66.7 เกมสูงที่ 55.6 นะครับซิตี้บุกมาชนะลิเวอร์พูลได้นัดล่าสุดคือย้อนกลับไปปี 2021 นะและก็ก่อนนั้นเนี่ยซิตี้ไม่เคยบุกมาชนะลิเวอร์พูลในบ้านได้เลยครับ Head to Head ในบ้านลิเวอร์พูลค่อนข้างข่มพอสมควรนะครับสำหรับคู่นี้ ไปดูภาพรวมลิเวอร์พูลช่วงนี้ครับ 10 นัดหลังเนี่ยชนะได้ 8 เสมอ 1 แพ้ 1 ทำกำไร 70 เกมสูงอยู่ที่ 70 นัดล่าสุดก็บุกไปถล่มสปาร์ตาปรากในฟุตบอลยูโรปาลีกมา ผลงานลิเวอร์พูลช่วงนี้ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ 4 นัดล่าสุดในบ้านเนี่ยชนะรวดนะแล้วก็ทำกำไรติดต่อกันทั้ง 4 นัดนะนี่ก็ชนะเซาชนะลูตันชนะเบอร์ลี่แล้วก็ชนะเชลซีนี่ทำกำไรทุกนัดนะ4นัดล่าสุดในบ้านของลิเวอร์พูลนะครับเดี๋ยวเรามาดูแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างครับซิตี้ช่วงนี้ 10 นัดหลังสุดเนี่ยชนะ 9 เสมอ 1 ไม่เคยแพ้นะทำกำไรน้อยไปหน่อยนะเพียงแค่ 50 เกมสูงอยู่ที่ 60% นะครับภาพรวมแพ้ชนะเนี่ยโอเคนะครับแต่ก็ภาพรวมการทำกำไรถือว่ายังน้อยไปหน่อยนะถ้าเทียบกับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแต่4นัดหลังสุดในการไปเยือนของซิตี้เนี่ยพวกเขาชนะรวดนะแล้วก็ทำกำไรไป 3 เจ้าไป 1 นะมาบุกไปชนะลูตันก็ทำกำไร บุกไปชนะบอร์นมัธนี่เจ้านะ บุกไปชนะโคเปเกนทำกำไร แล้วก็บุกไปชนะเบรนท์ฟอร์ดนี่ก็ทำกำไร ภาพรวม4นัดล่าสุดทั้ง 2 ทีมถือว่าโอเคนะทั้งเจ้าบ้านและทีมเยือนนะครับ โปรแกรมนัดถัดไปของทั้งคู่นะลิเวอร์พูลจะไปเล่นในบ้านเจอกับสปาร์ตาปาร์คนะส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เล่นในบ้านเจอนิวคาสเซิลใน FA ครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟอร์ม overall ทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับ ฟอร์ม overall ลิเวอร์พูลในบ้านเนี่ย 2.69 ตัวเขียวเข้มดีเลยนะดีมากๆเลยนะ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ฟอร์ม overall นอกบ้าน 2.15 นี่ก็ดีเช่นเดียวกันนะครับ win rate ในบ้านของลิเวอร์พูลอยู่ที่ 85% ค่า xG อยู่ที่ 2.61 ทำได้จริง 2.85 เกมรุกในบ้าน สร้างสรรค์โอกาสดีแล้วก็จบกันโอ้โหโคตรคมเลยนะลิเวอร์พูลในบ้านยอดเยี่ยมมากเกมรุก ส่วนค่า XGA อยู่ที่ 1.01 เสียจริงๆ 0.85 เกมรับในบ้านลิเวอร์พูลเหนียวมากๆนะครับ clean sheet ในบ้านเก็บได้ 38% นะสำหรับลิเวอร์พูลมาดูทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ win rate นอกบ้านอยู่ 69% นะค่า xG อยู่ที่ 2.32 ทำได้จริง 2.15 เกมรุกถือว่าใช้โอกาสเปลืองไปนิดนึงนะสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่า XGA อยู่ที่ 1.06 เสียจริง 1.15 เกมรับนอกบ้านมีปัญหานะสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตรงเป็นตรงนะครับ clean sheet นอกบ้านอยู่ที่ 23%นะสกอร์รวมคู่นี้ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นอยู่ที่ 3.5 ลูกนะครับเราไปดูตัวผู้เล่นกันนิดนึงเนาะนัดนี้เจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับกลางสัปดาห์พวกเขาพักเวอร์จิลฟานไดนัดนี้จะกลับมาลงสนามนะครับ ตัวด้านบนยังมีหลุยส์ดีอาร์ตนะครับอเล็กซิสแมกลิสเตอร์กองกลางนะเควินเอเลียตเวอร์กิวันไดนะครับแอนดรูโรเบิร์ตสันในพวกนี้ตัวหลักๆนี่กลับมาพร้อมแล้วนะดาวินนูเนสนัดนี้น่าสตาร์ตตัวจริงนะครับสำหรับ ลิเวอร์พูลแล้วก็ข่าวดีก็คือโมซาลาห์นัดกลางสัปดาห์ก็ลงสนามได้แล้วนะครับถือว่ากลับมาฟิตพอสมควรนะสำหรับนักเตะลิเวอร์พูลทยอยหายเจ็บกลับมาส่วนซิตี้ตัวหลักๆยวนครบครับเออร์ลิงฮาแลนด์จูเลียนอาวูเลสโรดี้นะครับแล้วก็ลูเบนดีอาร์ตอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เควินเดอะบอยพร้อมปึกมากๆนะครับกลางสัปดาห์ตอนเล่นแชมเปี้ยนลีกเนี่ยพักหลายตัวเลยทีเดียวนะสำหรับเป๊ปกวาร์ดิโอล่าคู่นี้นะครับพี่จิโกมองแบบนี้นะครับลิเวอร์พูลเล่นในบ้านนะผลงานช่วงหลังเนี่ยมันดีกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้พอสมควรนะถ้าดูจาก head to head อ่ะแล้วลิเวอร์พูลช่วงนี้ผมมองว่าทีมมันกำลังบักอ่ะกำลังภาพรวมกำลังไต่ขึ้นไต่ขึ้นไต่ขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งผมมองว่านั่นเนี่ยลิเวอร์พูลไม่แพ้ในบ้านหรอกเพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกมาต่อถึงคาปอปอผมคิดว่าคู่นี้ลองได้ที่ลิเวอร์พูลดูจากค่า XG และการเสียประตูแล้วเนี่ยและค่า XGA การเสียประตูแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลยอดเยี่ยมมากๆสำหรับในบ้านฤดูกาลนี้นะครับคู่นี้ผมฟันธงลองไปได้ที่ลิเวอร์พูลราคาปอปอครับ มาต่อที่คู่ 2 ครับยังอยู่ที่พรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะมาดูแอสตันวิลล่าเปิดบ้านพบท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับคู่นี้ไม่มีใครต่อรองนะครับสูงต่ำราคา 3.5 นะวิลล่าตอนนี้อยู่อันดับ 4 ของตาราง win rate ในบ้าน 76.9% เกมในบ้าน 13 เกมชนะ 10 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงได้ 35 เสีย 15 ยิงเยอะเสียน้อยนะสำหรับวิลล่าส่วนสเปอร์อยู่อันดับ 5 ของตารางนะ win rate นอกบ้านอยู่ที่ 41.7% เกมเยือน 12 เกมเนี่ยชนะ 5 เสมอ 5 แพ้ 2 ยิง 26 เสีย 20 ครับผม head to head คู่นี้เจอกันมา 10 นัดหลังสุดเนี่ยเจ้าบ้านชนะได้ 4 แพ้ไป 6นะทำกำไร 40 เกมสูง 70 อ่ะ head to head เป็นทางด้านสเปอร์นะ มีผลงานที่ดีกว่านะครับส่วนผลงานในบ้านของแอสตันวิลล่าในการเจอสเปอร์เจอมา 10 นัดหลังนะพวกเขาชนะได้แค่นัดเดียวนะเสมอ 1 แพ้ไป 8 ทำกำไร 20 เกมสูง 60 head to head สเปอร์ค่อนข้างดูดีกว่านะครับวิลล่าเพิ่งมาชนะสเปอร์ได้ไม่แค่นัดล่าสุดที่คู่นี้เจอกันเองนะครับไปดูภาพรวมแอสตันวิลล่าช่วงนี้นะครับ10 นัดหลังเนี่ยชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 3 ทำกำไร 50 เกมสูง 60% นะครับ4นัดล่าสุดในบ้านของวิลล่าชนะ 1 แพ้ 3 นะเพิ่งมาชนะเมื่อนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านเท่านั้นเองนะเปิดบ้านเอาชนะฟอเรสต์ไป 4-2 แต่ก่อนหน้านี้เปิดบ้านแพ้แมนยูเปิดบ้านแพ้เชลซีเปิดบ้านแพ้นิวคาสเซิลโอ้โหแพ้ไป 3 นัดจาก 4 เกมหลังสุดที่เล่นในบ้านกับวิลล่านะผลงานเริ่ม down ลงไปพอสมควรนะครับสำหรับวิลล่าช่วงนี้นะสำหรับเกมในบ้านนะมาดูท็อตแนมฮอตสเปอร์กันบ้างครับ10 นัดหลังพวกเขาชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 ทำกำไร 50 เกมสูงอยู่ที่ 60% นะครับ3นัดเกมเยือนของสเปอร์นะครับเสมอ 2 แพ้ 1 นะ3นัดก็มือบุกไปเสมอเอเวอร์ตันบุกไปเสมอแมนยูแล้วก็บุกไปแพ้ไบรตันนะครับภาพรวมเกมเยือนของสเปอร์3นัดล่าสุดเนี่ยทำกำไร 1 เสีย 1 และก็เจ้า 1 นะครับสำหรับสเปอร์มาดูโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งคู่นะครับวิลล่านัดต่อไปจะเล่นบ้านเจออาแจ็คในคอนเฟอเรนซ์ลีกนะส่วนสเปอร์บุกไปเยือนฟูลแลมในพรีเมียร์ลีกนะครับนักเตะเจ็บทั้ง 2 ทีมเจ้าบ้านยังมีบูมาก้าคามาร่านะเจ็บอยู่บูเอนเดียคอนซ่าแล้วก็ไทรอนมิงนะส่วนสเปอร์ก็มีเปโดเปเรานะครับแบ็คขวาตัวเก่งนะแล้วก็ริชาริสันนะที่เจ็บอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูฟอร์ม overall ทั้ง 2 ทีมนะฟอร์ม overall วิลล่าเนี่ยในบ้านอยู่ที่ 2.38 ตัวเขียวเข้มค่อนข้างดีนะส่วนสเปอร์ฟอร์ม overall นอกบ้านอยู่ที่ 1.67 ไม่ค่อยเท่าไหร่นะตัวเขียวอ่อนนะ win rate ในบ้านอยู่ที่ 77% นะสำหรับวิลล่าค่า XG อยู่ที่ 1.73 ทำได้จริง 2.69 เกมรุกคมมากๆนะสำหรับวิลล่าสร้างสรรค์โอกาสน้อยจะจบได้เกินค่ามาตรฐานเกมรุกยิงไงก็เข้านะครับสำหรับวิลล่าส่วนค่า GA อยู่ที่ 1.09 เสียจริง 1.15 เกมรับก็ตรงเป็นตรงนะมีโอกาสโดนยิงก็เป็นสกอร์ได้เลยนะ clean sheet ในบ้านเก็บได้ 23% ส่วน fail to score ในบ้านอยู่ 0% แสดงว่าเกมรุกในบ้านทำประตูได้ทุกนัดครับส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์ win rate นอกบ้าน 42% ค่า XG อยู่ที่ 1.52 ทำได้จริง 2.17 นะครับเกมรุกก็ถือว่าคมคมทั้งคู่นะเกมรุกก็ถือว่าวัดกันเลยนัดนี้นะครับส่วนค่า XGA อยู่ที่ 1.43 เสียจริง ๆ 1.67 เกมรับนอกบ้านสเปอร์ก็ไม่ค่อยดีนะ clean sheet นอกบ้านเก็บได้ 25% แต่ fail to score นอกบ้านอยู่ที่ 0% เป็นทีมที่ทำประตูนอกบ้านได้ทุกเกมที่ลงเล่นนะสำหรับท็อตแนมฮอตสเปอร์สกอร์คู่นี้ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นอยู่ที่ 3.84 ลูกนะก็มีโอกาสไปสูงนะสำหรับคู่นี้นะคู่นี้เป็นบอลเกมรุกทั้งคู่นะอันดับ 4 อันดับ 5 เจอกันอ่ะ เป็นแย่งพื้นที่ฟุตบอลยุโรปโดยตรงนะแย่งอันดับ 4 กันโดยตรงสำหรับคู่นี้นะน่าไม่มีใครยอมใครแต่ Head to Head ที่คู่นี้เจอกันอ่ะเป็นทางด้านวิลล่าเนี่ยเป็นรองสเปอร์พอสมควรนะสำหรับ Head to Head อ่ะและนัดเนี่ยผมมองว่าวิลล่าจะบุกสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้นะเพราะเกมรุกสเปอร์ของโค้ชแองเก้โปเลสโกคูเนี่ยอังเก้เนี่ยโค้ชอังเก้ของสเปอร์เนี่ยมันค่อนข้างคมพอสมควรนะในการจังหวะการเข้าทำอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นซองนึงมินนะครับที่เป็นกองหน้าพวกเขาเนี่ยถือว่าสามารถพักบอลเก็บบอลแล้วไปกับบอลได้ดีนะครับแล้วก็เจมแม็กดิสันเนี่ยก็สร้างสรรค์โอกาสได้ดีผมมองว่าคู่นี้ ผมไปที่สเปอร์นะผมมองว่าสเปอร์ไม่น่าแพ้เผลอๆจะเบียดชนะวิลล่าได้ด้วยคู่นี้ฟันธงไปสเปอร์ครับผม มาตอนที่คู่ 3 ครับมาดูเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับเบิร์นลีย์นะครับคู่นี้ราคาต่อรองอยู่ที่เจ้าบ้านนะเวสต์แฮมต่อที่ราคาครึ่งควบลูกสูงต่ำ 2.75 นะครับ เวสต์แฮมตอนนี้อยู่อันดับ 7 ของตารางนะ win rate ในบ้าน 46.2% เกมในบ้าน13 เกมชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 3 ยิง 22 เสีย 19 นะส่วนเบิร์นลี่ตอนนี้ดูอันดับ 19 นะท้ายตารางเต็มทนละ win rate นอกบ้าน 15.4% เกมเยือน 13 เกมชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 9 ยิง 13 เสีย 26 ครับผมเดี๋ยวเรามาดู Head to Head คู่นี้กันนะครับ Head to Head 10 นัดหลังเนี่ยเจ้าบ้านชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 ทำกำไร 40 เกมสูง 50 Head to Head เจอกันช่วงหลังค่อนข้างสูสีนะ 10 เกมเนี่ยสูสีกันเลยนี่ทีเดียวนะครับภาพรวมการทำกำไรก็เป็นทางด้านเบิร์นลี่นะทำกำไรได้มากกว่านะทำกำไรได้ถึง 6 เกมจาก10 เกมหลังสุดนะครับส่วนเจ้าบ้านทำกำไรได้แค่ 4 นัดเองจากเจอกันมา 10 นัดหลังสุดนะครับส่วนผลงานในบ้านของเวสต์แฮมในการเจอเบิร์นลี่เจอมา 9 นัดหลังเนี่ยชนะได้ 5 เสมอ 1 แพ้ 3 ทำกำไร 44.4 เกมสูงอยู่ที่ 44.4 นะครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดที่บ้านของเวสต์แฮมก็เสมอกันไป 1-1 นะเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มเวสต์แฮมช่วงนี้นะครับนัดล่าสุดเวสต์แฮมก็บุกไปแพ้ไฟบวกในฟุตบอลถ้วยยุโรปมานะครับ10 เกมหลังสุดเนี่ยชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 5 ทำกำไร 20 เกมสูง 40 นะก่อนหน้านี้เวสต์แฮมภาพรวมไม่ดีเลยนะครับ แพ้แล้วก็ไม่ทำกำไรติดต่อกันแล้วก็มาดีขึ้น 2 นัดแล้วก็กลับมาแพ้อีกแล้วนะสำหรับเวสต์แฮมนะสำหรับเกมในบ้านเวสต์แฮม4นัดหลังสุดชนะ 1 แพ้ 1 แล้วก็เสมอ 2ทำกำไร 1 เสีย 3 นะครับเพิ่งมาทำกำไรก็เปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ดนะครับเปิดบ้านแพ้อาร์เซนอลนี่เสียตังค์เปิดบ้านเสมอบอร์นมัธนี่เสียตังค์แล้วก็เปิดบ้านเสมอบริสตอลนี่ก็เสียตังค์ภาพรวมการทำกำไรช่วงนี้ของเวสต์แฮมไม่ค่อยดีนะครับไปดูเบอร์ลี่กันบ้าง10 นัดหลังของเขาเนี่ยชนะไม่ชนะนะ10ภาพรวม10เกมหลังของเบอร์ลี่เนี่ยไม่ชนะใครเลยเสมอ2แพ้ไป8ทำกำไร30เกมสูงที่ 60% นะ4นัดล่าสุดของเบอร์ลี่นี่แพ้รวดแล้วก็ไม่ทำกำไรติดต่อกันถึง4นัดแล้วนะครับสำหรับเบอร์ลี่ไปดูเกมเยือนของเบอร์ลี่กันบ้างนะ5เกมเยือนล่าสุดนี่แพ้รวดนะแต่ทำกำไรไป3เสีย2แพ้นี่ก็เสียตังค์ แพ้ลิเวอร์พูลเสียตังค์ แพ้แมนซิตี้นี่ได้กำไรแพ้สเปอร์ได้กำไร แล้วก็แพ้วิลล่านี่ก็ได้กำไรนะครับสำหรับภาพรวมการเยือนของเบอร์ลี่นะครับช่วงหลังนี่ก็แพ้อย่างเดียวนะไม่ชนะใครเลยเดี๋ยวมาดูโปรแกรมนัดถัดไปนะเวสต์แฮมน่าจะไปเล่นในบ้านเจอไฟบวกในยูโรปาลีกนะส่วนเบอร์ลี่จะเล่นในบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ดนะตัวผู้เล่นเจ็บเจ้าบ้านยังเป็นมิเคลอันโตนิโอนะกองหน้าตัวเป้านะของเบอร์ลี่ก็ยังมีหลุยเบเยอร์นะเซนเตอร์แบ็กพวกนี้ยังเจ็บอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูฟอร์ม overall ทั้ง 2 ทีมมาฟอร์ม overall ในบ้านของเวสต์แฮม 1.69 ช่วงหลังเนี่ยเล่นในบ้านก็ไม่ค่อยดีแล้วนะสำหรับเวสต์แฮมนะฟอร์มตกลงไปพอสมควรนะส่วนเบอร์ลี่ฟอร์ม overall นอกบ้าน 0.62 win rate ในบ้านของเวสต์แฮมอยู่ที่ 46% ค่า xG อยู่ที่ 1.15 ทำได้จริง 1.69 เกมรุกก็ถือว่าสร้างสรรค์โอกาสไม่ค่อยเยอะมากแต่จบได้เกินค่ามาตรฐานถือว่าเกมรุกยังยอดเยี่ยมอยู่นะสำหรับเกมในบ้านของเวสต์แฮมค่า XGA อยู่ที่ 1.63 เสียจริงๆ 1.46 เกมรุกในบ้านก็อยู่ในเกณฑ์นะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับสำหรับเกมรับในบ้านนะส่วน 5 XGA ของเวสต์แฮมอยู่ที่ 1.63 เสียจริงๆ 1.46 เกมรับในบ้านถือว่าดีอยู่นะสำหรับเวสต์แฮม clean sheet ในบ้านเก็บได้ 31% มาดูเบอร์ลี่กันบ้าง win rate นอกบ้าน 15% ค่า XG อยู่ที่ 0.82 ทำได้จริงๆ 0.92 เกมรุกแทบยิงใครไม่ค่อยได้แต่นะแทบยิงไม่ถึงลูกเลยนะค่า XGA อยู่ที่ 1.88 นะครับเสียจริง 2.00 เกมรับก็ตรงเป็นตรงนะโดนยิงก็ใส่สกอร์ได้เลยนะสำหรับเกมรับของเบอร์ลี่นะ clean sheet นอกบ้านเก็บได้เพียง 8% สกอร์รวมคู่นี้ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นอยู่ที่ 3.04 นะครับช่วงนี้เวสต์แฮมครับต้องเล่นฟอร์มทีเดียวนะถ้าพวกเขาหวังที่จะไปเล่นฟุตบอลยุโรปนะเพราะโดนแต้มนิวคาสเซิลเนี่ยก็ไล่มาเหลือ2คะแนนแล้วนะแล้วนัดเนี่ยเจอกับเบอร์ลี่ก็มีโอกาสดีนะที่พวกเขาจะเปิดบ้านเอาชนะเบอร์ลี่ได้เพราะฟอร์มเยือนช่วงหลังของเบอร์ลี่และฟอร์มโดยรวมของเบอร์ลี่เนี่ยไม่ชนะใครเลยนะบวกกับอัตราการเสียประตูจากค่าย GA ของเบอร์ลี่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคู่นี้ผมมองว่าต่อได้นะที่เวสต์แฮมหรือว่าใครจะไปสูงก็ได้ส่วนพี่จิโกมองว่าคู่นี้น่าสกอร์น่าจะไปสูงคิดว่าไปสูงได้ครับที่ราคา 2.75 ครับมาต่อที่คู่ 4 ครับเป็นฟุตบอลกันโชซีเรียอาครับมาดูเอซีมิลานเปิดบ้านต้อนรับเอมโปลีครับคู่นี้ราคาต่อรองอยู่ที่มิลานนะต่อที่ราคา 1.25 สูงต่ำราคา 2.75 ครับมิลานตอนนี้อยู่อันดับ 3 นะ win rate ในบ้าน 69.2% เกมในบ้านเนี่ย13 เกมชนะ 9 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิง 22 เสีย 8 นะส่วนเอมโปลีนะอยู่อันดับ 14 ของตารางนะ win rate นอกบ้าน 30.8% เกมเยือน 13 เกมชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 6 ยิง 13 เสีย 22 นะครับ head to head คู่นี้เจอกันมา 10 เกมหลังนะมิลานชนะไป 6 เสมอ 3 แพ้ 1 ทำกำไร 50 เกมสูง 70% นะครับ เอมโปลีชนะมิลานนัดล่าสุดจาก 10 เกมก็คือย้อนกลับไปปี 2017 เลยนะส่วนเกมในบ้านของมิลานในการเจอกับเอมโปลี10 นัดหลังชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 ทำกำไร 33.3 เกมสูงอยู่ที่ 50% ภาพรวมเกมในบ้านของมิลานอ่ะทำกำไรน้อยไปหน่อยนะจาก10 นัดหลังสุดที่กูเจอกับเอมโปลีในบ้านทำกำไรได้เพียง 3 นัดเองนะครับจาก 10 เกมหลังสุด มาดูภาพรวมเอซีมิลานช่วงนี้นะครับ10 เกมหลังชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 ทำกำไร 60 เกมสูง 70 นะภาพรวมช่วงนี้มิลานการทำกำไรถือว่าโอเคครับทำกำไรไป 6 เกมจาก 10 เกม ภาพรวมเกมสูงใช้ได้นะสูงไปถึง 7 นัดจาก 10 เกมนะครับส่วนมิลาน 5 นัดหลังสุดในบ้านชนะ 3 เสมอ 2 ทำกำไรไป 3 เสีย 2 ก็ที่มีชนะก็ชนะสบาเรียปาร์คเปิดบ้านเสมออตาลันต้านี่เสียตังค์เปิดบ้าน ชนะแลนทำตังนะเปิดบ้านชนะนาโปลีนี่ก็ทำตังแล้วก็เปิดบ้านเสมอโบโลญญานี่เสียตังนะครับภาพรวมมิลานในบ้านก็ถือว่า ก็ยังพอถูๆได้ไถได้นะส่วนเอมโปลีนะครับ10 เกมหลังพวกเขาชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 3 ทำกำไร 60 เกมสูง 50 ภาพรวมการทำกำไรช่วงหลังของเอมโปลีถือว่าโอเคนะ10 เกมหลังทำกำไรได้ถึง 6 นัดเนี่ยถือว่ายังใช้ได้นะครับส่วนเกมเยือนเอมโปลี5 นัดหลังเนี่ยชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นี่ก็บุกไปชนะบุกไปชนะแล้วก็บุกไปเสมอเสมอยูเวนตุสได้นี่ถือว่าโอเคนะครับสำหรับเอมโปลีนะภาพรวมเอมโปลีทำกำไร 4 เสีย 1 นะสำหรับเกมเยือน 5 นัดหลังสุดของเอมโปลีถือว่าใช้ได้นะสำหรับภาพรวมเกมเยือน 5 นัดล่าสุดของเอมโปลีนะครับโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งคู่นะมิลานนัดถัดไปบุกไปเยือนสลาเวียปาร์คในยูโรปาลีกนะส่วนเอมโปลีเล่นในบ้านเจอโบโลญญาเจอศึกหนักเลยนะมิลานตัวผู้เล่นเจ็บก็ยังเป็นตอมาโซโปเบกานะครับกับมีผู้เล่นโดนแบนก็ราฟาเอลเลอาแล้วก็อเล็กซานโดฟอเรนซี่นะครับส่วนเอมโปลีก็ตัวผู้เล่นเจ็บกับฟรานเชสโกคาปูโตนี่กองหน้าตัวหลักของเขาเลยนะทำประตูได้ตลอดเลยนะสำหรับฟรานเชสโกคาปูโตนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟอร์ม overall ทั้ง 2 ทีมกันบ้างฟอร์ม overall ในบ้านมิลานเนี่ย 2.23 ในบ้านถือว่าเยี่ยมนะตัวเขียวเข้มเลยทีเดียวส่วนเอมโปลีฟอร์ม overall นอกบ้านอยู่ที่ 1.15 นะ win rate ในบ้านมิลานอยู่ที่ 69% ค่า xG อยู่ที่ 1.51 ทำได้จริง 1.69 เกมรุกก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะตรงเป็นตุงนะสำหรับเอซีมิลานส่วนค่า xGA ที่ 1.27 เสียจริงๆ 0.62 เกมรับในบ้านเนี่ยถือว่าเหนียวพอสมควรนะครับ clean sheet ในบ้านเก็บได้สูงถึง 46% เลยทีเดียวนะครับเสียยากมากสำหรับในบ้านส่วนเอมโปลีนะครับ win rate นอกบ้าน 31% ค่า xG อยู่ที่ 1.02 ทำได้จริงๆ 1.00 เกมรุกก็ถือว่าโอเคนะใช้โอกาสเปลืองไปแค่นิดเดียวเสี้ยวเดียวนะครับส่วนค่า GA อยู่ที่ 1.72 เสียจริง 1.69 เกมรับก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะไม่ได้เสียเละเทะนะ clean sheet นอกบ้านเก็บได้ 23% สกอร์รวมคู่นี้ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นอยู่ที่ 2.50 นะครับมิลานตอนนี้อยู่อันดับ 3 นะแต้มห่างโบโลญญาอันดับ 4 พอสมควรนะนัดนี้น่าจะเล่นแบบเชิบชิวๆสบายๆนะครับเล่นเกมเมื่อไหร่ก็น่าจะยิงได้แต่ผมคิดว่า เอมโปลีผลงานเยือนช่วงหลังเขาดีขึ้นนะและสามารถบุกไปยันเสมอยูเวนตุสได้1-1 แสดงว่าเกมรับเวลาไปเจอทีมใหญ่เขาน่าจะทำการบ้านมาดีพอสมควรซึ่งพี่จิโกมองว่าเอมโปลีน่าลองได้ครับเพราะมิลานเตะ3 ทุ่มทีไรมันจะไม่ค่อยเก่งทุกทีนะสำหรับเอซีมิลานอ่ะผมสังเกตมาหลายนัดแล้วอันนี้แล้วแต่นะจะเชื่อผมก็ได้ไม่เชื่อผมก็ได้แต่ผมมองว่าเอมโปลีเนี่ยแพ้ไม่เกิน1ลูกผมคิดว่าคู่นี้ผมลองที่เอมโปลีราคา 1.25 ครับ มาต่อที่คู่ที่ 5 นะครับ มาดูยูเวนตุสเปิดบ้านต้อนรับอตาลันตานะครับ ราคาต่อรองอยู่ที่เจ้าบ้านนะต่อปปสูงต่ำราคา 2.25 นะครับยูเวนตุสตอนนี้อยู่อันดับ 2 ของตารางนะ win rate ในบ้าน 69.2% เกมในบ้าน 13 เกมชนะ 9 เสมอ 3 แพ้ 1 ยิง 20 เสีย 8 นะครับ ส่วนอตาลันตานะอยู่อันดับ 6 ของตาราง win rate นอกบ้าน 30.8% เกมเยือน 13 เกมชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 6 ยิง 18 เสีย 20 ครับผม head to head คู่นี้เจอมา 10 นัดหลังเนี่ยเจ้าบ้านชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 2 ทำกำไร 30 เกมสูง 30% ภาพรวมการทำกำไรนะเป็นทางด้าน อาตาลันตานะภาพรวมการทำอะไรเขาดูดีกว่านะทำกำไรจากยูเวนตุสได้ถึง 7 เกมจาก 10 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับส่วนเกมในบ้านของยูเวนตุสในการเจออาตาลันตาเจอมา 9 นัดหลังชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 1 ทำกำไร 22.2 เกมสูงที่ 33.3 โอ้โห คู่นี้เจอกันทีไรอาตาลันตาทำกำไรได้ทุกทีนะครับสำหรับ Head to Head คู่นี้นะ ไปดูฟอร์มยูเวนตุสช่วงนี้ 10 นัดหลังเนี่ยชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 ทำกำไร 30 เกมสูง 70%ภาพรวมช่วงนี้ยูเวนตุสเนี่ยไม่ทำกำไรติดต่อกันถึง 6 เกมนะ ฟอร์มเริ่มทองลอกแล้วนะสำหรับยูเวนตุสเนี่ยหลังจากฟอร์มดีมาตลอดช่วงหลังนี่ไม่ดีเลยนะ ยิ่ง 5 นัดหลังในบ้านของยูเวนตุสเนี่ยชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับทำกำไร 2 เสีย 3 นะก็มีทำเนี่ย เปิดบ้านชนะโฟซิโนเน่ก็เสียตังค์เปิดบ้านแพ้อุดิเสียตังค์เปิดบ้านเสมอเอโบลีเสียตังค์มีแค่ 3 นัดล่าสุดในบ้านเนี่ยเสียตังค์ทุกนัดนะสำหรับใครตามยูเวนตุสเนี่ยมีแค่ 2 นัดก่อนหน้านี้เองที่เปิดบ้านถล่มซาสโซโลเปิดบ้านถล่มโฟซิโนเน่ที่ทำตังค์นะครับส่วนเอ็มอาตาลันตาฟอร์มช่วงนี้ถือว่าเป็นทีม ที่ผลงานคงเส้นคงวาใช้ได้นะสำหรับอาตาลันตาเนี่ยเป็นทีมเป็นฟุตบอลระบบเลยสำหรับอาตาลันตาเนี่ย10 นัดหลังเนี่ยชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 ทำกำไร 80 เกมสูง 60% ภาพรวมการทำกำไรยอดเยี่ยมนะ10 เกมหลังทำกำไรได้ถึง 8 นัดจาก 10 เกมหลังถือว่าโอเคทีเดียวนะครับ 5 เกมเยือนของอาตาลันตาล่าสุดเนี่ยก็ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ทำกำไร 4 เสีย 1 นะครับบุกไปเสมอลิสบอนในฟุตบอลยูโรปาลีกก็ทำกำไรบุกไปแพ้อินเตอร์นี่นัดนี้เสียตังค์บุกไปเสมอ AC ทำกำไรบุกไปชนะเจนัวทำกำไรและบุกไปชนะเอซีมิลานในฟุตบอลถ้วยของอิตาลีก็ทำกำไรภาพรวมอาตาลันตาถือว่าเกมเยือนทำกำไรได้เยอะพอสมควรจาก 5 เกมหลังนะครับที่เล่นเกมเยือน โปรแกรมนัดถัดไปของทั้งคู่นะครับยูเวนตุสนัดถัดไปเล่นในบ้านเจอกับเจนัวในกันโชเซเรียอานะส่วนอาตาลันตากลับมาเล่นในบ้านเจอสปอร์ติ้งลิสบอนในฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟอร์ม overall ทั้ง 2 ทีมนะฟอร์ม overall ยูเวนตุสในบ้านเนี่ยอยู่ที่ 2.31 นะส่วนฟอร์ม overall อาตาลันตานอกบ้านอยู่ที่ 1.15 เกมนอกบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ภาพรวมการทำกำไรที่พี่จิโกบอกไปเมื่อกี้ค่อนข้างดีนะสำหรับอาตาลันตาเนี่ย win rate ในบ้านยูเวนตุส 69% ค่า XG อยู่ที่ 1.58 ทำได้จริงๆ 1.54 เกมรุกในบ้านใช้โอกาสเปลืองไปนิดนึงนะส่วนค่า XGA อยู่ที่ 1.06 เสียจริงๆ 0.62 เกมรับในบ้านค่อนข้างดีนะสำหรับยูเวนตุส clean sheet ในบ้านเก็บได้ 46% ส่วนอาตาลันตา win rate นอกบ้าน 31% ค่า XG อยู่ที่ 1.34 ทำได้จริงๆ 1.38 เกมรุกนอกบ้านถือว่าใช้ได้นะใช้โอกาสไม่เปลืองนะก็จบได้แล้วก็ได้สกอร์ด้วยส่วนค่า XGA อยู่ที่ 1.38 เสียจริง 1.54 เกมรับนอกบ้านพลาดและเสียประตูง่ายครับตรงเป็นตุ้ง clean sheet นอกบ้านเก็บได้เพียง 23% นะครับสกอร์รวมคู่นี้ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นอยู่ที่ 5-4 นะอตาลันตาตอนนี้อยู่อันดับ 6 นะแต้มตามหลังโรม่าอยู่เพียง 1 คะแนนนะโหน่าเบียดลุ้นเบียดกันสนุกอะสำหรับ 6 7 8 พวกนี้นะครับแล้วก็5นะลุ้นเบียดกันสนุกเลยสำหรับ พื้นที่ฟุตบอลยุโรปนะลุ้นกันสนุกเลยนะนัดนี้อันต้าบุกมาเยือนยูเวนตุสซึ่งผลงานยูเว่ช่วงหลังผลงาน down ลงไปพอสมควรนะแล้วก็อาตาลันต้าเนี่ยกลางสัปดาห์มันมีศึกหนักที่ต้องเล่นในบ้านเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนผมคิดว่าเขาน่าจะไปเน้นถ้วยนั้นมากกว่าเผลอๆนัดเนี้ยอาตาลันต้าอาจจะมี rotation บางตำแหน่งนะแต่ถ้าผิดพลาดประการใดพี่จิโกก็ขออภัยด้วย พี่จิโกมองว่าคู่นี้จะเป็นทางด้านยูเวนตุสนะที่จะอาศัยจังหวะการเข้าทำที่มีมากกว่านะค่อยๆนวดค่อยๆเบียดไปแล้วค่อยๆเฉือนชนะอาตาลันต้าไป1-0นะครับ คู่นี้วัดใจไปที่ยูเวนตุสครับวัดใจเกมรุกของยูเว่ต่อได้ที่ราคาปอปอครับผม มาต่อที่คู่สุดท้ายครับมาดูเลยเอามาดริดเปิดบ้านต้อนรับเซลตาบิโก้ในฟุตบอลลาลิก้าของสเปนนะครับมาดริดตอนนี้อยู่อันดับ1ของตารางนะ win rate ในบ้าน 84.6% เกมในบ้านไม่เคยแพ้ใครเลยนะ13เกมชนะ11เสมอ2แล้วก็ยิงได้31เสีย7นะครับส่วนเซลตาบิโก้อยู่อันดับ17ของตาราง win rate นอกบ้าน 15.4% เกมเยือน13เกมชนะ2เสมอ5แพ้6ยิง20เสีย22ครับผม Head to Head คู่นี้เจอกันไปฝั่งเดียวเลยครับมาดริดชนะ10เกมหลังมาดริดชนะไป9เสมอ1ไม่เคยแพ้นะทำกำไร80เกมสูง 60% นะครับเจอกันช่วงหลังเนี่ยเป็นมาดริดเก็บชัยชนะรวดแล้วก็ทำกำไรได้ติดต่อกันหลายเกมแล้วนะครับส่วนเกมในบ้านของมาดริดในการเจอเซลต้านะเจอมา9นัดหลังชนะ7เสมอ1แพ้1ทำกำไร 55.6 เกมสูงอยู่ที่ 44.43 นัดล่าสุดในบ้านมาดริดชนะติดต่อกันแล้วก็ทำกำไรทั้ง3นัดนะครับ แต่มาดูภาพรวมมาดริดช่วงนี้นะ10เกมหลังเนี่ยไม่แพ้ก็จริงนะชนะ6เสมอ4แต่ภาพรวมการทำกำไรมันแค่3นัดจาก10เกมถือว่าน้อยนะอัตราเกมสูงอยู่ที่ 40% นะครับเรอัลมาดริด5นัดในบ้านล่าสุดเนี่ยก็ชนะ3เสมอ2นะทำกำไร1เสีย4เนี่ยเปิดบ้านล่าสุดก็ไม่ทำกำไรเปิดบ้านชนะเซบีย่าก็ไม่ทำกำไรเปิดบ้านเอาชนะคิโรนาอันนี้ทำกำไรเปิดบ้านเสมอแอตมาดริดนี่ไม่ทำกำไรแล้วก็เปิดบ้านชนะอาเมเรีย 3-2 นี่ก็ไม่ทำกำไรภาพรวมการทำกำไรในบ้านไม่ค่อยดีนะสำหรับเรอัลมาดริดนะสำหรับนักลงทุน <laughs> มาดูเซลตาบิโก้กันบ้างครับ10เกมหลังเนี่ยชนะ3เสมอ2แพ้5ทำกำไร40เกมสูงอยู่ที่ 60% นะครับภาพรวมเกมสูงถือว่าโอเคส่วนภาพรวมการทำกำไรก็ไม่เท่าไหร่นะครับ10เกมหลังทำกำไรได้เพียงแค่4นัดจาก10เกม มาดูเกมเยือนของเซลตาบิโก้บ้างครับ5นัดเกมเยือนเนี่ยชนะ2เสมอ2แพ้1ทำกำไร3เสีย1เจ้า1นะ นัดล่าสุดก็บุกไปเสมอกาดิสอ่ะนัดนี้ก็เจ้าไปแล้วก็บุกไปแพ้เกตาเฟ่เสียตังค์นะบุกไปชนะโอซาซูน่านี่ก็ทำกำไรบุกไปชนะบาเลนเซียก็ทำกำไรแล้วก็บุกไปเสมอมาโยกานี่ก็ทำกำไรนะครับ ภาพรวมช่วงหลังของเซลตาบิโก้ก็ถือว่า ใช้ได้นะ แต่มันเจอทีมไม่ได้ใหญ่มากไงสำหรับเซลตาบิโก้ในภาพรวม 5 นัดเกมเยือนเนี่ยไปดูโปรแกรมนัดถัดไปมาดริดจะบุกไปเยือนโอซาซูน่าในฟุตบอลลีกนะส่วนเซลตาบิโก้บุกไปเยือนเซบีย่าในฟุตบอลลีกเช่นเดียวกันนะครับมาดูฟอร์ม overall ทั้ง 2 ทีมครับฟอร์ม overall เรอัลมาดริดเนี่ยในบ้านอยู่ที่ 2.69 เขียวเข้มเลยนะ ส่วนฟอร์มออเซลตาบิโก้นอกบ้านอยู่ที่ 0.85 ค่า xG มาดริดเนี่ย win rate ในบ้านของมาดริดอยู่ที่ 85% ค่า xG อยู่ที่ 2.20 ทำได้จริง 2.38 เกมรุกในบ้านถือว่าคมนะมาดริดสร้างสรรค์โอกาสเยอะแล้วก็จบได้เยอะด้วย ส่วนค่า xGA ที่ 0.83 เสียจริง 0.54 เกมรับในบ้านนี่เหนียวพอสมควร clean sheet ในบ้านมาดริดสูงถึง 54% นะ fail to score ในบ้าน 8%นะส่วนเซลตาบิโก้ win rate นอกบ้าน 15%ค่า xG อยู่ที่ 1.66 ทำได้จริง 1.54 สร้างสรรค์โอกาสไม่เยอะมากจะจบได้เกินค่ามาตรฐานเกมรุกนอกบ้านของเซลตาบิโก้ก็ดีพอสมควรนะเกมรุกก็ฝากความหวังไปที่ฮูโกอาสปาร์นะกองหน้า เสือเฒ่าของพวกเขานะสำหรับอาร์ตปาร์เนี่ยเซลตาบิโก้กัปตันทีมด้วย ส่วนค่า XGA อยู่ที่ 1.61 เสียจริงๆ 1.69 เกมรับก็ตรงเป็นตรงนะพลาดง่ายเสียง่ายโดนยิงตลอด clean sheet นอกบ้านเก็บได้ 23% สกอร์รวมคู่นี้ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นอยู่ที่ 3.08 นะครับไปดูตัวผู้เล่นนิดนึงเนาะดูนิดนึงนิดนึงเจ้าบ้านยังมีวินิซิอุสจูเนียร์นะครับโทนี่โครสฟาเดริโกวาเวเดนะครับแล้วก็ชูอาเมนี่คามาบิงกาแล้วพร้อมลงสนามนะครับจูดเบลลิงแฮมเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาอุทธรณ์โทษแบนเมื่อโดนใบแดงนัดที่แล้วหรือเปล่านะแต่ถ้าอุทธรณ์แล้วผ่านก็นัดนี้ก็สามารถลงได้แต่ถ้าอุทธรณ์แล้วไม่ผ่านก็โดนแบนต่อไปก็ลงไม่ได้นะครับคู่นี้โอกาส มาดริดอ่ะมันทำมาดริดอ่ะมาดริดมันชนะอยู่แล้วแต่ภาพรวมช่วงหลังมาดริดอ่ะมันไม่ทำกำไรเลยอ่ะเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนดูนะเนี่ยไม่ทำกำไรเลยอ่ะแล้วนัดเนี่ยเจอกับเซลตาบิโก้ที่มันหนีตายทุกแต้มก็สำคัญกับมันหมดอ่ะผมมองว่าโอกาสที่มาดริดจะชนะขาดเป็นไปยากหน่อยนะผมคิดว่าคู่นี้พี่จิโก้ลองที่เซลตาบิโก้แล้วกันราคา 1.5 ที่ไม่ต่อมาดริดเพราะผลงานช่วงหลังภาพรวมการทำกำไรมันไม่ดี ก็เลยคิดว่าคู่นี้ลองเซลตาบิโก้แล้วกันราคา 1.5 หรือถ้าใครไม่ชอบลองก็ไปสูงราคา 3 ลูกได้นะครับเดี๋ยวเราไปสรุปทีเด็ดที่เราให้ไปทั้งหมด 6 คู่ด้วยกันนะครับ คู่ที่1นะครับลองลิเวอร์พูลราคาปปคู่ที่ 2 อยู่ที่สเปอร์ราคาเสมอ คู่ที่ 3 ไปสูงเวสต์แฮมราคา 2.75 ถ้าใครไม่สูงก็ต่อเวสต์แฮมได้นะ ผมว่าเวสต์แฮมนัดนี้น่าจะปลดล็อกได้นะครับคู่ที่4นะครับลองเอมโปลีราคา 1.25 นะครับคู่ที่ 5 ต่อยูเวนตุสราคาปปและคู่สุดท้ายลองเซลตาบิโก้ที่ราคา 1.5 ครับนี่ก็เป็นการสรุปผลบอลทั้งหมดและการวิเคราะห์ทั้งหมดสำหรับค่ำคืนของวันอาทิตย์นะครับสำหรับท่านใดชอบการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องจิ๊กโก๋กาบอลไว้ด้วยนะครับทางด้าน YouTube นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์หรือพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับยังไงวันนี้พี่จิ๊กโก๋ขอลาไปก่อนพบเจอกันใหม่กับค่ำคืนวันจันทร์สวัสดีครับ